สวัสดีครับ ผมชื่อนายธนโชติ เวชรัฐวี อยู่ชั้นม ห้าทับสอง เลขที่ สิบสอง วันนี้ผมจะมาบรรยายภาพนี้มีชื่อว่าต่าเทต่ากะ การจักสานภาพนี้บ่งบอกถึงคนเราอยู่กับการจักสานเป็นการจักสานที่ทำจากไม้ไผ่วัสดุธรรมชาติทำเองใช้เอง และเป็นประเพณีวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมารุ่นสู่รุ่น ในภาพเป็นคุณตา สอนว่าถ้าเราจะทำอะไรให้ควรเริ่มต้นจากอันที่ง่ายก่อน แล้วค่อยทำอันที่ยาก เพราะถ้าเราจะเริ่มต้นอันที่ยากก่อนมันจะไม่สำเร็จสักที และสอนการจักสานให้เด็กๆได้เรียนรู้มาศึกษาดูตาม เพื่อให้เด็กๆฝึกฝนตนเอง โตขึ้นจะได้จักสานเป็นและเป็นอาชีพในอนาคต และถ้าอยากทำอะไรหรือเรียนรู้อะไรควรปรึกษาหรือศึกษาจากผู้ที่รู้เหมือนกันคนในภาพ ในภาพเป็นการจักสานเช่น ชอซื้อเป็นที่ไว้ไก่ สกัวเป็นอุปกรณ์ใส่ฟืน เบอร์เป็นที่จับปลา สบิเป็นอุปกรณ์วางกับข้าวและข้าวเวลารับประทานอาหาร ดอเมอเป็นถังใส่ข้าว กุเอาไว้ใส่ของหรือผักผลไม้ ดอตระเป็นอุปกรณ์ใส่มีด กะลาวาดเป็นอุปกรณ์หวีข้าวหวีข้าว กอแลอุปกรณ์สำหรับร่องข้าวหรือตากเมล็ดพันธุ์ต่างๆสำหรับหญิงคนนั้นหมายถึงความแก่นั้นเราหนีไม่พ้น จะไปไหนก็ต้องระวังตัวก็เหมือนกับคำที่ว่าตอนเด็กนั้นเรามีเท้าแค่สองข้าง แต่พอแก่ก็จะเพิ่มมาอีกข้าง คือไม้เท้า ทุกคนเกิดมาต้องเจอแบบนี้ทุกคนเราหนีไม่พ้นจากความจริงครับของครับ